มันคือรถถังรบหลักที่ถูกออกแบบมาแตกต่างจากรถถังทั่วๆไป เพราะมันมีเครื่องยนต์ที่อยู่ด้านหน้า และที่ส่วนท้ายของรถถังคันนี้ บรรทุกทหารราบได้ถึง หก คน เทียบเท่ากับยานพาหนะสู้รบทหารราบหรือ ไอ เอฟ วี อย่าง เอ็ม ทู Bradley แต่มันยังคงมีคุณสมบัติการเป็นรถถังทุกประการ ทั้งอำนาจการยิงที่รุนแรงจากปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรลำกล้องเรียบ มีเกราะหนาที่เพียงพอที่จะประจันบานกับรถถังโดยตรงของข้าศึก มีล้อสายพาน และมีป้อมปืนที่หมุนได้รอบทิศทาง อีกทั้งมันถูกพัฒนาโดยประเทศผู้มีประสบการณ์ในการทำสงครามมาตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ Military Tips by LT ตอนที่ ห้าสิบหก ขอแนะนำให้รู้จักกับรถถังรบหลัก Merkava รถถังที่ถูกออกแบบมาเพื่ออิสราเอลโดยเฉพาะ สำหรับการทำการรบในสภาพแวดล้อมที่อิสราเอลต้องเผชิญจากภัยคุกคามรอบด้านของประเทศพวกเขา ก่อนจะไปรับชม อย่าลืม Subscribe ช่อง LT Studio สำหรับผู้ติดตามที่อยากสนับสนุนช่อง LT Studio แบบรายเดือน สามารถสนับสนุนได้โดยกดที่ปุ่มจอยหรือสมัคร แล้วเลือกระดับสมาชิกที่ต้องการสนับสนุนได้เลย Merkava รถถังรบหลักของกองทัพอิสราเอล โดยชื่อของมันเป็นภาษาฮิบรูที่แปลว่ารถม้าศึกหรือ Chariot มันถือเป็นกระดูกสันหลังให้กับกองทัพน้อยยานเกราะของกองทัพบกอิสราเอล โดยมันมีสมรรถนะเทียบเคียงได้กับรถถังชั้นแนวหน้าของชาติตะวันตกอย่าง เอ็ม วัน Abrams หรือ Leopard ทู ของเยอรมนี โดยปัจจุบันรถถัง Merkava รุ่นที่ทันสมัยมากที่สุดมีชื่อว่า Merkava Mark สี่ การพัฒนารถถัง Merkava ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยในช่วงนั้นเอง รถถังของกองทัพอิสราเอลมาจากการสั่งซื้อจากชาติตะวันตกอย่าง เอ็ม สี่สิบแปด Patton ของอเมริกา และรถถังที่มีจำนวนมากที่สุดในกองทัพอิสราเอลนั่นคือ Centurion ที่ผลิตโดยอังกฤษในช่วงเวลาเดียวกัน ประเทศอาหรับรอบอิสราเอลที่ถือเป็นภัยคุกคามได้รับการสนับสนุนรถถังจากสหภาพโซเวียตเป็นหลักเช่น ที ห้าสิบสี่ หรือ ที ห้าสิบห้า ซึ่งมีความทันสมัยมากกว่ารถถังที่อิสราเอลมีอยู่ในช่วงเวลานั้น ในขณะเดียวกัน ประเทศอาหรับบางประเทศก็ได้จัดซื้อยุทโธปกรณ์จากตะวันตกเช่นกันอย่างอียิปต์และอิหร่าน จนกระทั่งเมื่อรถถังแบบใหม่ของอังกฤษได้เริ่มเข้าประจำการ นั่นคือรถถังเชฟเทน อิสราเอลให้ความสนใจกับรถถังแบบใหม่ชนิดนี้ และมีความต้องการที่จะจัดหาเพื่อมาผลิตภายในประเทศ ทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก อังกฤษได้ส่งรถถังเชฟเทนอย่างลับๆสองคันให้กับอิสราเอลไว้ทดลองใช้งานเป็นเวลา สี่ ปี ซึ่งรถถังเชฟเตนนั้นจะเป็นรถถังแบบแรกของอิสราเอลที่มีลำกล้องปืนขนาดใหญ่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แต่ทว่าจากแรงกดดันของการเมืองระหว่างประเทศทำให้อังกฤษตัดสินใจล้มเลิกโครงการ และไม่อนุมัติขายรถถังให้กับทางอิสราเอล เนื่องจากทางอังกฤษเองก็มีลูกค้ารายใหญ่ในการส่งออกอาวุธเป็นกลุ่มประเทศอาหรับเช่นกัน จากเหตุการณ์นี้ เมื่ออิสราเอลได้ผ่านการรบในความขัดแย้งต่างๆ พวกเขาจึงเริ่มแนวคิดที่จะพัฒนารถถังของตนเอง โดยไม่พึ่งพาการสั่งซื้อจากต่างชาติ อิสราเอลทาวนายพลของอิสราเอลได้เริ่มโครงการพัฒนารถถังของอิสราเอลจากประสบการณ์ของเขาในขณะที่ดำรงตำแหน่งเป็นพลจัตวาในช่วงวิกฤตการณ์คลองสุเอซร่วมกับบทเรียนจากสงครามยมคิปปูในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ที่อิสราเอลสูญเสียรถถังและยานเกราะจำนวนมากในการสู้รบ จนเกิดเป็นไอเดียการออกแบบรถถังแบบใหม่ที่เริ่มสายการพัฒนาขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่เมืองเทลฮาโชเมอร์ ชื่อโครงการนี้ชื่อว่า Merkava ซึ่งชื่อนี้ก็มาจากชื่อที่กองทัพอิสราเอลตั้งขึ้น ซึ่งคำว่า Merkava เป็นภาษาฮิบรูที่มีความหมายในภาษาอังกฤษว่า Chariot หรือรถม้าศึก โครงการพัฒนารถถัง Merkava เปิดเผยครั้งแรกต่อสาธารณะในวารสาร International Defense Review และเผยภาพครั้งแรกในนิตยสาร Armed Forces Journal ในวันที่ สี่ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยทางอิสราเอลได้สั่งซื้อรถถังนี้ชุดแรกจำนวน สี่สิบ คันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และเริ่มรับมอบอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ในรุ่น Merkava Mark วัน Merkava Mark วัน เป็นผลผลิตจากการออกแบบที่ริเริ่มจากแนวคิดของนายพลอิสราเอลทาว โดยเป็นรถถังที่ต้องซ่อมแซมได้ง่ายหากเสียหาย มีราคาที่สมเหตุสมผล มีสมรรถนะต่อปฏิบัติการในพื้นที่ทุรกันดาร และที่สำคัญต้องเน้นการป้องกันพลรถถังให้รอดชีวิตหากถูกโจมตี ทำให้นอกจากรถถังคันนี้จะมีเกราะที่หนาแล้ว ทาวยังได้ออกแบบให้ย้ายตำแหน่งของเครื่องยนต์รถถังมาอยู่ที่ด้านหน้า เพื่อเพิ่ม layer ของการป้องกันให้กับห้องปฏิบัติงานของพลรถถัง อีกทั้งพลรถถังยังสามารถหนีออกจากรถได้จากทางเข้าออกด้านท้ายรถ และยังมีการเพิ่มพื้นที่ด้านท้ายเข้าไปทำให้นอกจากจะใช้ประโยชน์ในการลำเลียงยุทธปัจจัยได้แล้ว มันยังเพียงพอที่จะบรรทุกทหารราบไปได้ถึงหกคน การควบคุมรถถังเมอร์คาว่าต้องการพลประจำรถสี่คน นั่นคือผบ.รถถัง พลปืน พลบรรจุกระสุน และพลขับ รถถังคันนี้มีน้ำหนักถึง หกสิบสาม ตัน และมีพละกำลังจากเครื่องยนต์ดีเซล เก้าร้อยแปด แรงม้า ปืนหลักของรุ่น Mark วัน เป็นแบบ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ลำกล้องเกลียว เอ็ม หกสิบสี่ แอล เจ็ดสิบเอ็ด เอ ที่ได้สิทธิบัตรมาจากปืน เอ็ม หกสิบแปด ของอเมริกา ในส่วนของปืนกลร่วมแกนเป็นแบบ เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และยังมีปืนกล เอฟ เอ็น Max เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ติดตั้งบนตำแหน่งฝาปิดทางเข้าออกผบ.รถถังและพลบรรจุกระสุนตำแหน่งละหนึ่งกระบอก นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งปืนครก หกสิบ มิลลิเมตร เข้าไปด้วย โดยในรุ่น Mark วัน นี้ปืนคอจะอยู่ภายนอกป้อมปืน ตัวป้อมปืนเป็นเหล็กหล่อและเชื่อมในบางจุด มีความโค้งมนที่ด้านข้างและราบไปกับตัวรถ ทำให้ซ่อนตัวได้ดีจากระยะไกล ตัวป้อมปืนสามารถควบคุมและสั่งการได้จากทั้งตำแหน่งผบ.รถและพลปืน การออกแบบล้อ Road Wheel และสายพานได้รับอิทธิพลมาจากรถถังเซนทูเรียนของอังกฤษโดยตรง แต่ล้อขับหรือ Drive Wheel ของ Merkava นั้นจะอยู่ที่ด้านหน้าแตกต่างจากรถถังทั่วๆไป เพราะเครื่องยนต์ของมันนั้นติดตั้งที่อยู่ที่ด้านหน้า ขุมกำลังของ Merkava มาจากเครื่องยนต์ดีเซล วี สิบสอง ของ Taridan Continental เอ วี ดี เอส หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์หก เอ ให้กำลังสูงสุด เก้าร้อยแปด แรงม้า และมีชุดเกียร์ส่งกำลังที่ด้านหน้า เครื่องยนต์ตัวนี้ผลิตโดยสหรัฐ มันทำความเร็วได้สูงสุด สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกลสุดเมื่อเชื้อเพลิงเต็มถังที่ สี่ร้อย กิโลเมตร Merkava Mark วัน นั้นเข้าสู่สนามรบครั้งแรกในสงครามเลบานอนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง อิสราเอลได้ส่ง Merkava เข้าสู่สนามรบจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คัน จากการใช้งานในการรบครั้งแรก มันแสดงศักยภาพได้เป็นอย่างดีในฐานะของรถถังรบหลัก โดยมีศักยภาพที่เหนือกว่ารถถัง ที หกสิบสอง ของซีเรีย อีกทั้งยังต้านทานการโจมตีจากอาวุธต่อต้านรถถังอย่าง เอ ที สาม Sagger และ อาร์ พี จี เจ็ด ได้ ไม่เพียงเท่านั้น มันยังทำหน้าที่ทดแทนยานเกราะลำเลียงพลอย่าง เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม เอ พี ซี ที่ประสบปัญหาขณะทำการรบในสงครามครั้งนี้ รถถังเมอร์คาว่าถูกใช้ในการลำเลียงผู้บาดเจ็บ การบรรทุกอาวุธและกระสุนในการส่งกำลังบำรุง ไปจนถึงการนำพาทหารราบเข้าสู่พื้นที่การรบได้ แต่อย่างไรก็ดีมันพบข้อเสียบางประการ เช่นการติดตั้งปืนคอไว้ภายนอกป้อมปืนนั้นทำให้เจ้าหน้าที่ที่ต้องทำการยิงไร้การป้องกัน และช่องว่างระหว่างป้อมปืนและตัวรถ มักถูกยิงจากอาวุธต่อต้านทำให้กลไกในการหมุนป้อมปืนนั้นเสียหาย ด้วยเหตุนี้การปรับปรุงต่างๆในรุ่นต่อมาของ Merkava จึงเกิดขึ้น Merkava Mark วัน สิ้นสุดสายการผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม โดยจำนวนในสายการผลิตทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ คัน ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาของวันนี้กันต่อช่อง LT Studio ของเรามีสินค้าที่กำลังลดราคาในร้านค้า Shopee นั่นคือพวงกุญแจรูปหางเครื่องบินกองทัพอากาศไทยที่มีถึง แปด แบบ ซึ่งตอนนี้บางแบบใกล้จะหมดแล้ว หรือจะเป็นแบบ box set สำหรับเป็นของที่ระลึก พิเศษสุดๆ รับโปรโมชั่นพิเศษไปเลย ส่วนลด สิบถึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หากซื้อสินค้าใน Shopee จนกว่าสินค้าจะหมด รีบจับจองเป็นเจ้าของกันนะครับ ไม่มีผลิตเพิ่มแล้ว Merkava Mark ทู เป็นรุ่นที่ถูกปรับปรุงต่อมา มันมีการเพิ่มเกราะแบบใหม่เข้าไปเช่นเกราะคอมโพสิตที่ด้านข้างของป้อมปืน และมีการเปลี่ยนชุดเกียร์ส่งกำลังใหม่ และเพิ่มขนาดของถังเชื้อเพลิง แต่ยังคงใช้ปืนหลักขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร และปืนกล เจ็ดจุดหกสอง เช่นเดียวกับ Mark วัน แต่ได้รับการปรับปรุงปืนคอ หกสิบ มิลลิเมตร ที่เคยอยู่ด้านนอก ให้มาอยู่ภายในป้อมปืนและสั่งการยิงได้จากภายในป้อมปืน อีกทั้งยังติดตั้งปืนกลขนาด จุดห้าศูนย์ เพิ่มเติม นอกจากนี้ที่ด้านท้ายของป้อมปืนมีการติดตุ้มลูกโซ่เหล็กเพื่อลดแรงระเบิดของอาวุธต่อต้านที่อาจทำความเสียหายให้กับกลไกการหมุนของป้อมปืน ไม่เพียงเท่านี้ ยังมีการปรับปรุงระบบย่อยอื่นๆ เช่น ระบบควบคุมการยิงด้วยดิจิตอลคอมพิวเตอร์ ร่วมกับอุปกรณ์วัดระยะเลเซอร์ การคำนวณค่าลมหรือสภาพอากาศ ไปจนถึงกล้องมองภาพด้วยความร้อน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการให้มากขึ้น Merkava Mark ทู เริ่มสายการผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ด้วยยอดการผลิตทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบ คัน โดยมีรุ่นย่อยๆออกมา สาม รุ่นคือ Merkava Mark ทู บี มีการติดตั้งกล้องความร้อน และการปรับปรุงระบบควบคุมการยิง Merkava Mark ทู ซี มีการปรับปรุงเกราะที่ด้านบนของป้อมปืนเพื่อป้องกันการโจมตีจากทางอากาศ และ Merkava Mark ทู ดี ที่มีการเพิ่มแผ่นเกราะคอมโพสิตที่ด้านข้างตัวรถและป้อมปืนที่สามารถถอดเปลี่ยนได้หากเสียหาย Merkava Mark ทรี ถูกพัฒนาต่อยอดมาจากรุ่น Mark ทู โดยเริ่มเปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และเริ่มสายการผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มันมีรูปลักษณ์ภายนอกที่ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ แต่ได้รับการปรับปรุงส่วนใหญ่ระบบต่างๆ เช่น เกราะป้องกัน ความคล่องตัว และที่สำคัญ อำนาจการยิง Merkava Mark ทรี ได้เปลี่ยนปืนหลักมาเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ลำกล้องเรียบแบบ เอ็ม จี สองห้าหนึ่ง ซึ่งได้รับ license มาจากปืน Rheinmetall แอล สี่สิบสี่ ของเยอรมนี อีกทั้งยังมีระบบรักษาเสถียรภาพของปืน เช่นเดียวกับรถถังรุ่นใหม่ๆของตะวันตก แต่ส่วนสำคัญคือตัวรักษาเสถียรภาพของปืนรถถัง Merkava ทรี นั้น พัฒนาโดยอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของอิสราเอลเอง ปืนแบบใหม่นี้สามารถเลือกใช้กระสุนมาตรฐานเนโต้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ได้ และช่องเก็บลูกกระสุนภายในตัวรถยังมีประตูนิรภัยที่จะกั้นป้องกันแรงระเบิดหากคลังกระสุนเกิดระเบิดขึ้น ทางด้านระบบควบคุมการยิง ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท เอลบิท โดยมีฟังก์ชันการติดตามเป้าหมายแบบอัตโนมัติ นอกจากนี้อาวุธรองของรถถังยังคงมาตรฐานมาจากรุ่นก่อนทั้งปืนกล เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ทั้งแบบร่วมแกนและแท่นยิงเหนือช่องทางเข้าออกผบรถและพลโหลดกระสุน ไปจนถึงปืนคอ หกสิบ มิลลิเมตร ภายในป้อมปืน ในรถบางคันยังได้รับการติดตั้งปืน จุดห้าศูนย์ นิ้วหรือ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ด้านบนระนาบเดียวกับปืนหลัก ส่วนของป้อมปืนมีการออกแบบให้หมุนได้อย่างอิสระจากตัวรถ และเมื่อทำงานร่วมกับระบบควบคุมการยิงและระบบรักษาเสถียรภาพ มันสามารถยิงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในขณะที่รถถังกำลังแล่นอยู่ ทางด้านพละกำลัง มันได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่ เอ วี ดี เอส หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ เก้า เอ อาร์ ที่ให้กำลังสูงขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ทำให้รถถังใน Mark สาม มีความเร็วสูงสุดมากกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด้านการป้องกัน เกราะของ Merkava Mark สาม ถูกเสริมการป้องกันด้วย Passive Module Armor แบบ Kazakh Module Armor System มันสามารถถอดเปลี่ยนได้ทันทีหากได้รับความเสียหาย อีกทั้งยังเปลี่ยนเป็นเกราะรุ่นใหม่ๆได้ง่ายหากมีการอัปเกรด นอกจากนี้มันยังสามารถติดตั้งเกราะ Explosive Reactive Armor ได้อีกด้วย ไม่เพียงเท่านี้ ยังมีระบบแจ้งเตือนสัญญาณเลเซอร์ หากรถถังข้าศึกทำการซุ่มยิง และยังมีการปรับปรุงให้ติดตั้งระบบป้องกันตัวเอง Trophy Active Protection System ได้ในรุ่นอัปเกรดยุคหลังๆ สายการผลิตของ Merkava Mark สาม เริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนถึงปี สองพันสาม ด้วยจำนวนที่ถูกสร้างมาทั้งสิ้น เจ็ดร้อยแปดสิบ คัน Merkava รุ่นที่ทันสมัยที่สุดที่ประจำการอยู่ในปัจจุบันคือ Mark สี่ ที่เริ่มต้นพัฒนาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และเริ่มสายการผลิตในปี สองพันสี่ การปรับปรุงที่สำคัญคือการติดตั้งแผ่นเกราะแบบถอดได้มาตั้งแต่โรงงาน เช่นเดียวกับที่เคยติดตั้งในรุ่น Mark ทรี ดี ทั้งด้านบนและด้านข้างของป้อมปืน ทำให้มันดูมีป้อมปืนที่มีขนาดใหญ่ เกราะนี้จะช่วยลดความเสียหายหากถูกโจมตีและเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้ง่าย นอกจากนี้ตุ้มและโซ่เหล็กรอบๆป้อมปืนด้านหลังยังคงถูกติดตั้งเข้ามาเช่นกัน อาวุธหลักยังคงมีพื้นฐานมาจากรุ่น Mark สาม แต่มีการอัปเกรดระบบบริหารจัดการสนามรบ ระบบควบคุมการยิง และระบบป้องกันตัวเองที่ดีขึ้น โดยรายละเอียดของ Merkava Mark สี่ นั้นมีดังนี้ การออกแบบโดยทั่วไป Merkava Mark สี่ ยังคงคอนเซปต์การออกแบบหลักมาจากรุ่นเดิม มันเป็นรถถังที่มีเครื่องยนต์อยู่ด้านหน้า เพื่อหวังให้ห้องเครื่องยนต์เปรียบเสมือนเกราะป้องกันอีกหนึ่งชั้นสำหรับรักษาชีวิตพลรถถังหากถูกยิง เนื่องจากการเก็บข้อมูลของการรบที่ผ่านมาของอิสราเอล รถถังของพวกเขาส่วนใหญ่จะถูกโจมตีจากทางด้านหน้าในการยิงปะทะกันกับรถถังข้าศึก และเมื่อเครื่องยนต์ย้ายมาอยู่ด้านหน้าแล้ว ที่ด้านหลังจะมีพื้นที่ว่างที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อเนกประสงค์ เช่น การบรรทุกฐานราบ การลำเลียงยุทธปัจจัย หรือแม้กระทั่งการดัดแปลงติดตั้งเปลสนามในการลำเลียงผู้บาดเจ็บออกจากสนามรบ ด้านหลังนี้เองมีประตูเข้าออกใช้สำหรับหลบหนีออกจากรถได้หากต้องการสละรถฉุกเฉินเมื่อเกิดความเสียหาย นอกจากนี้ Merkava Mark สี่ ได้รับการปรับปรุงป้อมปืนให้นำฝาปิดทางออกพลบรรจุกระสุนออกไป จึงเหลือแต่เพียงของผบ.รถถังเท่านั้นเพื่อลดความเสี่ยงหากจรวดต่อต้านรถถังยิงถูกบริเวณด้านบนของป้อมปืน เนื่องจากฝาปิดเหล่านี้คือจุดอ่อนหากถูกโจมตี การดัดแปลงและปรับปรุงต่างๆทำให้น้ำหนักของรถถัง Mark สี่ นั้นสูงขึ้นเป็น หกสิบห้า ตัน และเช่นเดิม มันยังคงคอนเซปต์รถถังที่ซ่อมได้ง่ายหากเสียหาย นั่นหมายถึงการนำรถถังกลับมาใช้ใหม่ได้ หากมันได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีไม่มากจนเกินไป เกราะป้องกัน อิสราเอลไม่ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีเกราะคอมโพสิตอย่าง Chobham Armor ที่ใช้ในรถถังของอังกฤษและอเมริกา การออกแบบรถถังของพวกเขาจะมีพื้นฐานมาจากเกราะเหล็กหล่อและเชื่อม ป้อมปืนของมันจึงไม่ได้มีรูปทรงเป็นเหลี่ยมสันเหมือนกับ เอ็ม วัน Abrams หรือ Challenger ทู แต่ในภายหลัง Merkava ก็ได้รับการพัฒนาเทคโนโลยีเกราะวัสดุผสมติดตั้งเสริมเข้าไปบางส่วน แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดคือป้อมปืนที่ได้ดัดแปลงติดตั้งแผ่นเกราะ Composite Space Plate ใส่เข้าไปแทน เกราะเหล่านี้ถอดเปลี่ยนได้ง่ายเมื่อเสียหาย และช่วยเสริมความอยู่รอดในสนามรบให้กับรถถังคันนี้ อาวุธ ปืนหลักของ Merkava Mark สี่ เป็นแบบลำกล้องเรียบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ขนาดเท่ากับรุ่น Mark สาม แต่มีรายละเอียดที่แตกต่างกันตรงที่ใน Mark สี่ จะเป็นปืนรุ่น เอ็ม จี สองห้าสาม ที่มี Thermal Sleeve และ Compressed Gas Recoil ที่ดีขึ้น ปืนชนิดนี้เลือกใช้กระสุนได้หลากหลายตามมาตรฐานของ NATO เช่น ลูกกระสุนต่อต้านรถถังดินระเบิดแรงสูงหรือ Heat แบบ เอ็ม แปดสามศูนย์ เอ หนึ่ง หรือลูกกระสุน Sabot อย่าง เอ พี เอฟ เอส ดี เอส แบบ เอ็ม แปดสองเก้า ไม่เพียงเท่านี้ มันยังยิงลูกจรวดนำวิถีต่อต้านรถถัง ลาแฮต ที่นำวิถีด้วยเลเซอร์ผ่านทางกระบอกปืนนี้ได้ด้วย โดยลูกกระสุนต่างๆเหล่านี้จะถูกจัดเก็บในช่องเก็บแยกจากห้องทำงาน ภายในแมกกาซีนกึ่งอัตโนมัติที่ทำงานด้วยไฟฟ้า แต่การโหลดกระสุนเข้าปืนยังคงต้องใช้การทำการโหลดแบบแมนนวลโดยพลบรรจุกระสุน ช่องเก็บกระสุนแยกนิรภัยนี้กันแรงระเบิดไม่ให้เข้ามายังห้องควบคุมรถเพื่อความอยู่รอดของกำลังพล ระบบควบคุมการยิงของ Merkava Mark สี่ เป็นแบบ L of Night Mark สี่ ที่พัฒนาโดยอิสราเอลเอง เมื่อทำงานร่วมกับระบบรักษาเสถียรภาพ รถถังคันนี้สามารถแล่นไปและทำการยิงไปได้ด้วย โดยที่ยังมีความแม่นยำสูง ปืนรองของรถถังประกอบไปด้วยปืนกลแกนร่วม เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ติดตั้งภายในช่องด้านข้างปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และขนาด จุดห้าศูนย์ บี เอ็ม จี ติดตั้งอยู่ด้านบนปืนหลัก อีกทั้งยังมีปืนกล เอฟ เอ็น Max เจ็ดจุดหกสอง ที่ช่องทางเข้าออกของผบ.รถถังด้านบนของป้อมปืน นอกจากนี้ยังมีปืนคอ หกสิบ มิลลิเมตร ที่สั่งยิงได้จากภายในป้อมปืน ทำให้รถถังคันนี้สามารถยิงกระสุนวิถีโค้งสนับสนุนทำลายเป้าหมายหลังที่กำบังได้ หรืออาจใช้ในการยิงพลุแฟร์ส่องสว่าง เครื่องยนต์และช่วงล่าง เครื่องยนต์ของ Merkava Mark สี่ ได้เปลี่ยนมาใช้งานของ General Dynamics จี ดี แปดแปดสาม ที่ให้พละกำลังสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า โดยเครื่องยนต์นี้ออกแบบโดยบริษัท เอ็ม ที ยู ของเยอรมนี แต่ทาง General Dynamics ได้รับสิทธิบัตรในการผลิตในอเมริกา เครื่องยนต์นี้ให้กำลังสูงกว่าเครื่องยนต์เดิมในรถถังรุ่น Mark สาม ถึง สามร้อย แรงม้า ทำให้มันมีความเร็วที่สูงสุดมากกว่า หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอัตราเร่ง ศูนย์ถึงสามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นน้อยกว่า สิบ วินาที ช่วงล่างของรถถัง Mark สี่ เช่นล้อ สายพาน และตัวซับแรงกระแทก ถูกออกแบบใหม่ให้รองรับกับการวิ่งบนพื้นผิวที่เป็นพื้นหินบาซอลต์ ซึ่งเป็นภูมิประเทศแถบชายแดนเลบานอนแถบที่ราบสูงโกลัน ถังเชื้อเพลิงภายในบรรจุได้ราวๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ลิตร และมีระยะทำการจากการเติมเชื้อเพลิงเต็มถังที่ ห้าร้อย กิโลเมตร ระบบตรวจจับและการป้องกันตัวเอง ผบ.รถถังสามารถมองและตรวจการรอบๆตัวรถถังจากจอแสดงผลเพื่อรับรู้สถานการณ์ โดยจะมีระบบกล้องส่องภาพด้วยความร้อนที่หมุนได้รอบทิศทางติดตั้งด้านบนของป้อมปืน อีกทั้งผบ.รถยังสามารถควบคุมการหมุนของป้อมปืนและสั่งการยิงได้หากพลปืนได้รับบาดเจ็บ ในส่วนของการทำภารกิจ ผบ.รถจะสามารถติดตามสถานการณ์ของสนามรบได้ผ่านระบบบริหารจัดการสนามรบ Battle Management System ที่พัฒนาโดยบริษัท Elbit System ที่จะเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยรบอื่นๆ รวมถึง ยู เอ วี ของฝ่ายเดียวกันในสนามรบ โดยระบบนี้จะแชร์ข้อมูลกันผ่านการสื่อสารเครือข่ายที่มีการเข้ารหัส ทำให้เห็นภาพรวมของสนามรบเดียวกันแบบเรียลไทม์ ในการป้องกันตัวเอง Merkava Mark สี่ มีระบบการแจ้งเตือนจากสัญญาณเลเซอร์ Amcoram แอล ดับเบิลยู เอส ทู Laser Warning Receiver ซึ่งจะแจ้งให้รู้หากฝ่ายตรงข้ามฉายแสงเลเซอร์สำหรับการนำวิถีอาวุธ หรือการล็อกเป้าวัดระยะ รถถัง Merkava สามารถต่อต้านการถูกยิงได้จากทั้งการปล่อยระเบิดควันเพื่ออำพราง หรือการใช้ประโยชน์จากระบบป้องกันขั้นก้าวหน้า Trophy Countermeasure System โดยระบบนี้จะมีเรดาร์ เอ เอส เอ อยู่รอบๆตัวรถในการตรวจจับอาวุธที่ยิงเข้ามา และระบบจะสั่งการอัตโนมัติในการยิง Countermeasure เพื่อทำลายระบบอาวุธนั้นๆ ก่อนที่จะเข้ามาถึงตัวรถถัง และในรถถัง Merkava Mark สี่ รุ่นปรับปรุงล่าสุดอย่าง Barak ได้มีการติดตั้งหมวกติดศูนย์เล็งสำหรับผบ.รถถังที่คล้ายกับหมวกบินติดศูนย์เล็งของเครื่องบินขับไล่ โดยมันจะสร้างภาพจากระบบเซ็นเซอร์รอบๆรถถังให้เห็นและแสดงที่กระบังหน้าหมวก และเชื่อมต่อการหมุนของป้อมปืนกับการหันหน้าของผู้สวมหมวกด้วย ประวัติการใช้งาน Merkava Mark วัน เริ่มต้นเข้าสู่สนามรบครั้งแรกในสงครามเลบานอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โดยในครั้งนั้นมันได้แสดงให้เห็นศักยภาพที่เหนือกว่ารถถัง ที หกสิบสอง ของซีเรีย การออกแบบของมันได้แสดงให้เห็นว่าสามารถป้องกันอันตรายต่อพลรถถังได้ดี แต่ความท้าทายที่ Merkava ต้องเจอคือภูมิประเทศที่ขรุขระและลาดชันทางตอนใต้ของเลบานอน รวมถึงถนนในชุมชนแถบนั้น ทำให้ Merkava ที่คันใหญ่และมีน้ำหนักมากจะเคลื่อนตัวได้ลำบาก และตกอยู่ในความเสี่ยงต่อการรบในเมือง หากต้องเจอกับอาวุธต่อต้านรถถังอย่างกับระเบิดแสวงเครื่องสังหารรถถัง จรวดนำวิถี เอ ที สาม แซกเกอร์ หรือจรวด อาร์ พี จี เจ็ด สิ่งนี้ทำให้เกิดการพัฒนาและอัปเกรดรถถัง Merkava ในรุ่นถัดมา ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนถึง สองพัน รถถัง Merkava ถูกส่งเข้าไปปฏิบัติการควบคุมความสงบเรียบร้อยในเหตุการณ์การรุกฮือของชาวปาเลสไตน์ที่ต่อต้านชาวอิสราเอลในพื้นที่ยึดครองที่มีชื่อเหตุการณ์ว่าอินทิฟาดาครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง โดยในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสอง รถถัง Merkava Mark สาม ถูกลอบวางระเบิดที่ซ่อนไว้ใต้ถนนขณะกำลังวิ่งผ่านบริเวณเนตซาริมใกล้ฉนวนกาซา รายงานระบุว่าระเบิดที่ถูกวางไว้นั้นเป็นระเบิด ที เอ็น ที ขนาดถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม การระเบิดนี้ทำลายรถถัง Merkava อย่างสิ้นเชิง และสังหารพลรถถังไปสี่นาย และหลังจากเหตุการณ์นั้นก็มีเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นอีก ในเหตุความขัดแย้งนี้ การรบครั้งต่อมาของ Merkava เกิดขึ้นในสงครามเลบานอนปี สองพันหก โดยรถถังส่วนมากที่ร่วมปฏิบัติการจะเป็นรุ่น Mark ทรี และ Mark สี่ ที่มีจำนวนไม่มากนัก การต่อสู้ครั้งนี้ รถถังอิสราเอลต้องเจอกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ที่ยิงจรวดต่อต้านรถถังกว่า หนึ่งพัน นัด ในการต่อสู้ตลอดห้วงหนึ่งเดือน ซึ่งอาวุธจำนวนมากที่กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ยิงใส่รถถัง Merkava นั้นเป็นแบบที่ทันสมัยทั้ง อาร์ พี จี ยี่สิบเก้า เอ ที ห้า Concuss เอ ที สิบสาม Mantis M และ เอ ที สิบสี่ Cornet อาวุธเหล่านี้มีหัวรบแบบฮีทสองชุดเรียงกัน ซึ่งสามารถเจาะเกราะที่ซับซ้อนของรถถังยุคใหม่ได้ ไม่เพียงเท่านี้ Merkava ยังคงต้องเสียหายจากระเบิดแสวงเครื่องเช่นเดิม ถึงแม้จะมีรายงานว่าในสงครามนี้รถถังอิสราเอลจะถูกยิงไปกว่า ห้าสิบ คัน โดยมี แปด คันที่สามารถกลับมาใช้ใหม่ได้และ ยี่สิบเอ็ด คันที่เสียหายจนทะลุเกราะป้องกัน แต่กองทัพอิสราเอลพอใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น และได้รายงานออกมาว่ายอดการสูญเสียชีวิตทหารที่เป็นพลรถถังต่อการสูญเสียรถถังในการต่อสู้จากสงครามในยมคิปปูในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม อัตราการสูญเสียคือทหารสองคนต่อรถถังหนึ่งคัน และลดลงเหลือ หนึ่งจุดห้า ในสงครามเลบานอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง และสัดส่วนนี้ลดลงเหลือ หนึ่ง ในสงครามปี สองพันหก พวกเขาพอใจกับอัตราการสูญเสียกำลังพลที่ลดลงเป็นเท่าตัว หลังจากสงครามในปี สองพันหก กองทัพอิสราเอลต้องเผชิญกับสงครามนอกแบบและการซุ่มโจมตีมากขึ้น ทำให้พวกเขาเร่งพัฒนามาตรการป้องกันอาวุธต่อต้านรถถังแบบที่พกพาไปได้ด้วยคน ซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการสูญเสียรถถังที่เกิดขึ้น จึงเป็นที่มาของการพัฒนาระบบป้องกันตัวเอง Trophy Active Protection System ระบบ Trophy นี้แสดงผลงานให้เห็นครั้งแรกในการสกัดกั้นทำลายจรวดที่ยิงใส่ Merkava Mark โฟร์ ขณะกำลังจอดอยู่ที่ในเหตุการณ์ความขัดแย้งบริเวณฉนวนกาซาในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบ สิบเอ็ด และต่อมาในปี สองพันสิบสี่ Merkava Mark สี่ ที่ติดตั้งระบบโทฟี่ได้เข้าร่วมปฏิบัติการ Operation Protective Edge ต่อสู้กับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา ตลอดห้วงการรบระบบโทฟี่สามารถสกัดกั้นจรวดต่อสู้รถถังที่ส่วนใหญ่เป็น เอ ที สิบสี่ Kornet เอ ที สิบสาม Mantis M และลูกจรวด อาร์ พี จี ยี่สิบเก้า ได้หลายครั้ง ทำให้รถถัง Merkava สามารถยิงตอบโต้กลุ่มกองกำลังฮามาสที่ซุ่มโจมตีนี้ได้ทันท่วงที มีข้อมูลบางแหล่งรายงานว่าตลอดห้วงการรบไม่มีรถถัง Merkava Mark สี่ ได้รับความเสียหายจากการถูกยิงเลย แต่ข้อมูลนี้ก็ไม่ได้รับการยืนยัน การรบครั้งล่าสุดคือสงครามระหว่างอิสราเอลและฮามาสในปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะพบว่ากลุ่มฮามาสได้พบจุดอ่อนของระบบป้องกันโทฟี่และสามารถทำลายรถถัง Merkava ลงได้ โดยวิธีการยิงจรวดเข้าใส่ในระยะที่ใกล้กว่า สี่สิบห้า เมตร หรือใช้ลูกจรวด อาร์ พี จี จำนวนมากยิงใส่พร้อมๆกันไปยังจุดอ่อนด้านข้างลำตัวรถ ไปจนถึงการใช้โดรนหย่อนระเบิดขนาดเล็กลงจากที่สูง ซึ่งฮามาสได้เผยแพร่ภาพและวิดีโอที่สามารถทำลายรถถัง Merkava ลงได้จำนวนหนึ่ง ปัจจุบันกองทัพอิสราเอลยังคงประจำการรถถัง Merkava ในรุ่น Mark สาม และ สี่ แต่ไม่มีตัวเลขยืนยันถึงจำนวนที่แน่นอน และบางส่วนอยู่ในคลังสำรองการรบ ถึงแม้มันจะเป็นรถถังที่ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี มีระบบป้องกันที่ทันสมัยในการป้องกันอันตรายที่พุ่งเข้าหาตัวมัน แต่รถถังก็คือยุทโธปกรณ์ที่ต้องมีการสูญเสียเมื่อเกิดการรบ อย่างที่เคยพูดไปในวิดีโอประวัติศาสตร์การพัฒนารถถัง การผลิตหรือจัดหามาได้จำนวนมากพอที่จะทดแทนจำนวนรถถังที่สูญเสียในการรบ คือปัจจัยสำคัญของการใช้งานรถถัง นี่จึงเป็นปัจจัยที่ทำให้อิสราเอลริเริ่ม พัฒนาและสร้างรถถังของตนเอง ตามความต้องการเฉพาะตัว เพื่อมาต่อสู้กับภัยคุกคามที่พวกเขาต้องเผชิญ